มืดแล้วฮะตอนนี้ถึง อุโมงค์รอดตรงสนามบินนะฮะ ก็เรียกสนามบินอุโมงค์รอด แสงใกล้จะหมดแล้วฮะ ก็น่าจะมืดแล้ว ขับช้าๆครับผม ผมขับอยู่ประมาณห้าหกสิบห้าหกสิบ ไปเรื่อยๆแสงใกล้จะมืดแล้ว ตึ๊ดตื้อตึ๊ดตื้อตอนนี้ก็ประมาณเวลา เท่าไหร่อะ หกโมงครึ่งโดยประมาณหกโมงครึ่ง ถึงสนามบิน ผมไปนอนท้ายเมืองกันแล้วนะ <laughs> จะไปแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่โคกรอย แล้วไปนอนสนามบิน ตอนแรกว่าตั้งใจว่าจะไปหาที่นอนตรงบริเวณไม่รู้ที่ผมจะเข้าไปแถวๆนาเตยนะน่าจะเข้า นากะว่าเปลี่ยนมันเครื่องเสร็จก็ไปเลยตอนนั้นเวลาประมาณอยู่ประมาณบ่ายสามถึงน่าจะบ่ายสี่ อันนี้หกโมงครึ่งแล้ว ใช้เวลากับทำท่อฮะ แก้ไขกันไปซ่อมกันไป แสงในกล้องมันมีแสงสว่างให้เห็นนะ ดวงอาทิตย์น่าจะรับ รับไปแล้วนี่แสงสะท้อนนะ รับขอบฟ้าไปแล้ว บรรยากาศชวนนอนนะแสงเงี้ย <laughs> พรุ่งนี้ก็หลักๆก็ ตื่นเช้า เหมือนเวลาเดิมครับมา ไปหา รับคุณแม่ไปหาหมอช่วง แปดโมงเก้าโมงนะนะประมาณนั้น
รอย
ครับเอื่อยๆจริงๆผม ประมาณทุ่มสิบทุ่มสิบสองนาที แวะซื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับเกาเหลาอยากกิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเกาเหลาก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่เส้นหมี่แล้วก็เกาเหลา นะครับหนึ่งถุงแล้วก็เห็นเคบับเคบับหกสิบเพิ่มชีส จัดเคบับเนี่ย เครื่องเย็นเสียงเงียบดี <laughs> ชอบเสียงเงียบ เงียบไม่ใช่เสียงดับนะเสียงเงียบคือไม่ต้องบอกมากนี่ฮะโรงพยาบาลตะกั่วทุ่ง ตรงนี้ก็เนี่ยพาแม่มาหาหมอที่นี่ฮะ แต่ว่าผมไม่ได้นอนบ้านไง <laughs> สายตะลอนเที่ยวครับผม เดี๋ยว ออกไปแล้วก็ไปเที่ยวกัน ไม่ใช่เราไปนอนไปนอนท้ายเมืองสบายๆชิวๆ เสร็จก็ กลับมา รับแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อน้ำซื้ออะไรได้ไปเช็คกันอีกฮะตัวของตัวนั้น เทอร์โบผมดูว่าสายรัด แค่หาตัวของไอ้นั้นเพิ่มนี่ซื้อร้านเดิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น่าจะถึงโน้นสองทุ่ม นนนี่นั่น ผมไม่ได้บรรทุกน้ำมีน้ำอาบหรือเปล่าไม่รู้ สั่งเคบับเพิ่มชีสนะครับ อยากกินอยากกิน บางทีอยากกินต้องจัดไป ครับ ขอบคุณครับ ไม่ต้องครับ ได้เลยเคบับ ร้อนๆเลย แสงตอนแรกผมว่าแสงใส่ตัวนี้น่าจะ drop นะไม่ drop นะครับ โอเคเลย ผมมาคาดการณ์ว่าแสง แสงแสงแสง แสงสีเสียง เนี่ยใส่ตัวนี้เข้าไปว่าแสงมันจะ drop สักหน่อย นะครับเนี่ย ไม่ drop ไม่ drop มันจะบังก็จริงแต่ว่าตรงนี้ผมก็ไม่ได้ ถ้าว่าทำงานอะนะก็ได้อยู่แสงมันหน้าจอมันจะเป็นอย่างนี้ นะ ถ้ามัน drop มากเดี๋ยวอาจจะ ติดอีกเส้น นะวนตรงนี้สักรอบนึง เฉพาะตรงนี้ผมคาดการณ์นะ เราบอกไง ช่วง กลางวันนะมันจะมีคนเยอะอยู่ พอช่วงเข้ามืดมืดเงียบสงัดเลยฮะ หาทางเข้าลุยปกติผมนอนอยู่แถวนี้แหละเนี่ย วันนี้เห็นเขามาตั้งในนี้ไม่แน่ใจว่าห้ามขึ้นเด็ดขาดหรือยังใช่เนี่ยท่อแดงเขา เขามาตั้งท่อแดงก็แล้วเนี่ย ป้ายชัดเจน มองเห็นทะเลไหมเนี่ย คลื่นแรงนะเนี่ย ลมเงียบกริบครับท่าน เห็นคลื่นใช่ไหม นี่ อ๋อมีลมลมบกครับลมบก ลมบกพัดลง โอ้นี่น้ำน้ำอ๋อในน้ำฝนน่าจะตกแล้วไหล ลงเป็นร่องน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูทะเล ห้ามจอดรถบริเวณบนลานเต่า ชัดเจนนะครับบนลานเต่าเนี่ยคือเขาไม่เอารถขึ้นมาจอดนะนะ คราวก่อนยังมีบ้างคนของ ถ้าผมเรียกเหมือนกับอาจจะเป็นคนชุมชน เขาก็ขึ้นมาจอดอยู่บน เนี่ยริมริมนี้ เนี่ยตอนนี้เอาเสาขึ้นมาตั้งก้านชัดเจนนะบนลานเต่านี่คือ อย่าเอารถขึ้นมาจอดนะ เห็นไหมฮะมีป้ายเพิ่มมาอีกนี่ ห้ามรถขึ้นบนลานเต่าเห็นไหมเนี่ยป้ายใหญ่เลย หมายความว่าทางชุมชนเขาจัด เข้มงวด มากขึ้น มีร้านอาหารอยู่หนึ่งร้านนี่หนึ่งร้าน นี่สองร้าน ตรงนี้น่าจะอีกร้านหนึ่งสามร้านนะครับ สามสี่ทุ่มก็ปิดหมดแล้วครับผม นอนที่เดิม ตรงนี้แหละที่เก่าเวลาเดิม <laughs> แต่ก็ <laughs> ทำไปเรื่อยๆ นะไม่เราก็มีกระเป๋าสองลูกก็มีเนี่ยพวกนี้ก็โอเคบางทีมาก็เนี่ยกระเป๋ามันจะมีกระเป๋าเดินทางอยู่สองใบกระเป๋าเสื้อผ้ากับกระเป๋าพวก อุปกรณ์ ไอทีของผมนี่แหละ หรือไปหรือมาอีกอะไรฮะ มีผ้ามีร่มอะไรที่ใส่เข้าไป <laughs> เดี๋ยว ก็อย่างน้อยมันก็มีที่เก็บเป็นสัดเป็นส่วนนะครับเป็นสัดเป็นส่วน อ่า ลาสายไฟ สายไฟนี่แหละ โอเคเลยอะดี เป็นที่อุปกรณ์ที่ผมชอบ <laughs> ตอบโจทย์ผมเลย จริงพอนั้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเก็บกลางปุ๊บก็ใส่ขึ้นไป ตรงนี้ถ้าเก็บได้จุกว่านี้อีกมันมันได้ไงแต่ผมเก็บไปของหลายอย่างแล้วนะครับอุปกรณ์ ไม่อยากเปิดขึ้นเปิดลงเลยว่าไอ้ของที่ใช้อยู่บ่อยๆอ่ะ ของใช้บ่อยๆก็มีจำพวกเนี่ย ตะกร้าอาบน้ำเนี่ยใช้บ่อยจริงๆพออาบน้ำปุ๊บแปรงฟันจะใช้บ่อยเลยว่าเออเดี๋ยวสดแบบนี้มันมีสบู่ยาสีฟันอะไรเงี้ย แล้วก็จานชามกะละมังเนี่ยใช้บ่อย นะครับเนี่ยอุ่นอาหารเนี่ยเนี่ยล้างเสร็จก็เช็ดแล้วก็เก็บ เตาแก๊สใช้บ่อยๆ นะครับ เสียตังค์เพิ่ม โอเค เดี๋ยวทำ ทำเตี๋ยว ว่าเคบับยังร้อนอยู่ยังร้อนอยู่เดี๋ยวกินเลยอยากกินเคบับไก่ของเจ้านี้ อ่าเกาเหลา เส้นหมี่ เดี๋ยวเอาถ้วยสักถ้วยหนึ่ง นี่ต้มน้ำร้อนๆมันต้องร้อนนะมันถึงจะ อร่อย สดวูดสดวูดตามใจฉันน่ะ นะถ้าใครเข้าใจในจุดนี้ก็จะรู้นะครับผมว่าหลายๆคนก็มีอยู่คือ ฉันไม่อยากสุงสิงอ่ะ คือเวลามีกิจกรรมเราก็ไปทำกิจกรรมกันได้โอเคเป็นกิจกรรมเนี่ยงานสตาร์ปาร์ตี้เลยน้องเนี่ยผมก็ไปทำ ผมก็ถ่ายถ่ายมาแล้วผมก็ลบออกไปหมดแล้วเพราะว่า มันมีเสียงเพลงผมขี้เกียจมาตัดต่อโน่นนี่นั่นนะครับงานสตาร์ปาร์ตี้ ถามว่าโอเคไหมก็สนุกนะก็แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรเยอะ ถึงมันที่บอกแหละมันแค่เราไม่อยากสุงสิง นะฮะ เราอยากจะเรื่อยๆ เฉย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  แค่นั้นเอง ไม่ได้อยากอะไรเป็นพิเศษนู่นนะ เลย ถ้าบอกว่าอืม มันเลยประมาณสไตล์อย่างนี้ แต่เวลาเพื่อนเที่ยวมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นเราก็โอเคไปเที่ยวอะไรได้แหละ เป็นงานงานไปแต่ถ้าถามว่าเวลาไปเที่ยวอยาก ผมอยากไปเรื่อยๆ แล้วก็เนี่ย นั่งตัดต่อทำชิลนั่งสบายสบาย เมาส์เหมือนคนพูดคนเดียวแหละ มันมีความสุขแบบนี้ ไม่ใช่ไม่ อะไรมากนะแต่ไม่ค่อยอยากที่ไม่ค่อยอยากที่ วุ่นวายจริงไม่อยากวุ่นวาย ด้วยนะสภาพตอนนี้นะครับก็ เออ คนชอบเที่ยวหลายคนเขาก็ชอบแบบเที่ยวหลายคนนะ อ่าก็อย่างนั้นไป ผมเนี่ยชอบอย่างนี้ ชิลๆของผมไปเรื่อยๆ ครับก็เหลา น้ำตกเนื้อเปื่อยนะครับผม นี่สุกเรียบร้อยแล้วนะยังยังอุ่นอยู่เลยครับผมแต่ผมมาอยากให้มันร้อน เพราะว่าเนื้อเปื่อยเวลากินร้อนๆจะ แซ่บ ไม่ใช่แซ่บอะไร <laughs> ถ้าไม่ร้อนไม่อร่อย อืม เนื้อเปื่อยน้ำตก มันต้องร้อน พอร้อนแล้วมันโอ้ย ฟิน กินเนื้อเปื่อย ร้อน <laughs> ไม่ร้อนไม่อร่อยเงี้ย อืม ไม่ค่อยร้อนครับ เนื้อตก อืม ไม่ใช่ เคบับนี้เขา เขาห่อมาแล้วนะ มีชีส ยังอุ่นอยู่ครับ เดี๋ยวถ้าเย็นไปชีสมันจะไม่อร่อยใช่ไหม เขาห่อไฟมา นี่ผมคกฟรอย อืม อืม ชีส อืม แจ่ม ชีส แจ่ม อืม ร้อนขนลุกเลย ร้อนร้อนเอาไปครับ ร้อนจัดเนี่ย นกสดน้ำร้อนๆอ่ะ เอาเนื้อขึ้นมาใส่ในนี้หน่อย โอ้ มันมีชีสมีซอส ไปกินคงจะรู้นะคือแบบ มายองเนส อืมมะเขือเทศ ใช่ไหม มายองเนส เผาต้นอะไรประมาณนี้อร่อย กินข้าวเสร็จแล้วครับ ล้างจาน ล้างจานเสร็จก็อาบน้ำ หลายคนสงสัยว่าผมอาบน้ำไง เดี๋ยวก็เนี่ยง่ายๆครับ เปิดไฟท้ายรถ ก็ถามว่าเปิดไฟไหมไม่วันนี้ไม่เปิดไฟท้ายรถนะ ไม่อยากเป็นจุดเด่นมากเนี่ยเปิดน้ำใส่ เปิดดูอะตุ้ย ปั๊บ เปิดน้ำใส่กระมัง ต่อสายยางมาใส่กระมัง แล้วก็ตักอาบครับท่าน นะตักอาบ ง่ายๆตักอาบแบบง่ายๆอ่ะไม่ใช่อะไรเยอะง่ายแบบง่ายอะฮะ นะ กล้องสูงไว้ แปรงฟัน อืม อายพุงไม่เป็นไรหรอก อาบน้ำอาบน้ำอย่างสะอาดเลย ถ้าบอกเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้มีอะไรมีอะไรบ้างฮะเนี่ย ตะกร้าที่ใส่พวก สบู่ ง่ายๆนะสบู่คนแก่ <laughs> ยาสระผมแปรงสีฟัน โอ้ เอากันจริงเย็นมาก เย็นนะฮะแต่ไม่ได้ถึงกับเย็นจ๋าแต่เย็น สุดท้ายรถมันมัน เนี่ยมานั่งขัดสมาธิเลยฮะแล้วก็ นั่งเก้าอี้อาบน้ำ เปิดน้ำเนี่ยตัก ตักเป็นขันนี่ฮะ ถ้วยเล็กซื้อมาเหตุผลใช้ถ้วยน้ำจิ้มแล้วก็ ตักน้ำออก ถามว่าสะอาดไหมบอกตรงว่า อาบอย่างสะอาดเลยน้ำนี่คือใส่มาท้ายรถหนึ่งคือถ้า ผมทำอาหารหนึ่งผมทำอาหารนะครับ สองผมเอาไปอาบน้ำมีแค่สองช้อยเอง ทำอาหารกันอยู่ที่บ้านก็ทำอาหารเสร็จเราก็นั่นแต่ถ้า เติมทั่วไปก็ พาไปอาบน้ำอาบน้ำ ก่อน นอนถ้าได้อาบน้ำโอ้โหท่านนอนหลับโคตรสบายเลย ไม่ว่าหน้าร้อนหรือหน้าเย็นถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยอากาศข้างนอกเนี่ย ลมพัดหนาวโดยโดยโดยภาพปกตินะครับลมพัดหนาว หนาวแบบหนาวจริงหนาวจังนะฮะ แล้วก็น้ำเราใช้แบบ เปิดเรื่อยๆใส่ในกระมังมาแล้วก็อาบแบบ อาบสบายฮะอาบจริงอาบจังเลย อ๋อ เนี่ยบางทีผมสั้น
มีไฟมีน้ำอาบ โดยภาพรวมมันจะประมาณประมาณอย่างนั้นอย่างนั้น จริงๆแล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้พิเศษอะไรแบบ วิริสมาลาอะไรนะสำหรับผมว่าเอา เอาตามความสะดวกของ แต่ละบุคคล นะด้วยความเป็นจริง ถ้าสะดวกปั๊บมันก็มันจัดการได้เรื่อยๆผมว่าเนี่ยผมสะดวกแบบเนี้ยจะอาบน้ำเนี้ยถามจะทำเต็นท์ข้างรถไหมผมมีเต็นท์นะเต็นท์ที่เป็นเต็นท์เป็นหลังสูงๆนั่นแหละ เมื่อก่อนให้ลูกไปเปลี่ยนผ้าอาบน้ำตอนลูกตอนนี้ผมก็ไม่เอาเพราะขี้เกียจมากางขี้เกียจมาพับถามว่ากางพับง่ายไหมทางพับง่าย ตั้งข้างนอกปั๊บเป็นเต็นท์แล้วก็เข้าไปอาบน้ำทำฝักบัวบัว จริงๆแล้วผมไม่ได้ ขนาดนั้นที่ต้องทำฝักบัว เมื่อก่อนนะทำให้ลูกอาบ <laughs> เมื่อก่อนทำครับเมื่อก่อนทำ ตอนนั้นมีลูกกับหลานไปเที่ยวผมทำให้เพราะว่าลูกกับหลานไปเที่ยวเป็นลูกผู้หญิงใช่ไหมก็โอเคทำให้ เพราะว่าเขาก็สะดวกที่จะเออนะ ผู้หญิงมันลำบาก แต่พอ เที่ยวคนเดียวตอนนี้ <laughs> ไม่แล้ว <coughs> นะไม่ไม่มันไม่ไม่ต้องทำแล้วเพราะมัน มันอย่างนี้ง่ายกว่าเนี่ย อันนี้เก็บด้านหลังป๊าบอันนี้ใช้บ่อย ตัวที่ใช้บ่อยๆแล้วนะอ่าป๊าบเข้าไป นี่ ใส่เข้าไป มันเป็นสองส่วนสูงไปนะ ผมว่าใช้ตามตามตอบโจทย์ให้ตอบโจทย์ของ ของคุณไม่ว่าจะเป็นแบบไหน โอเคทั้งนั้นเลย แต่นั่นแหละสิ่งที่สายโซเชียลหรืออะไรต่างๆขาดไม่ได้คือ ระบบไฟนะฮะไฟฟ้า ไม่มีนี่คือเรื่องอื่น เนี่ยเดี๋ยวต้อง อัปโหลดคลิปนะ ว่าเปิดกันไปนู่นนี่นั่นกันไป เนี่ยเปิดผมต้องอัปโหลดคลิป ชาร์จแล้วไฟฟ้ามันต้องใช้ครับ ด้วยความมันสมัยนี้เปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ เนี่ยรูปภาพที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันมันผ่านการ เรียกว่ามันเป็นสื่อโซเชียลเสียแล้วนะสมัยนี้โซเชียล รับสิ่งดีๆแล้วกันครับสิ่งไหนที่ว่า มันไม่โอเค เราก็อย่ารับ รับสิ่งที่มันโอเคโอเคแค่นั้นเอง นะสามทุ่มแล้วปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอเค เนี่ยเดี๋ยวผมก็ อัปโหลดคลิป นะครับ แล้วก็เข้านอนแล้วล่ะ นะเอาจริงก็อัปโหลดคลิปแล้วเข้านอนแล้วล่ะ คราวนี้ก็เดี๋ยวปิดกล้องครับเพราะว่าคลิปอยู่ในนี้ตัดต่อไว้แล้วครับเหลืออัปโหลด อัปโหลดก็จะใช้เน็ตนะฮะแล้วก็อัปโหลด ทำไปเรื่อยๆนะครับโอเค เจอกันพรุ่งนี้เช้าๆนะครับ โดยประมาณ นะไฟตกหน่อยครับหม้อเบ็ดผมน่าจะ ชาร์จไม่ได้เต็มกำลังเดี๋ยวต้องไป recharge สักรอบ ใช้นานแล้วฮะมันก็เสื่อมนะฮะเดี๋ยวต้องซื้อหม้อใหม่มาลงอีกลูก เนี่ยไฟมันก็จะอ่อนๆหน่อยแต่ก็ใช้ มองแสงสว่างได้สบายๆ นะตัวนี้ก็ใช้ไฟอื่นนะครับ เรียกว่าใช้ไฟอื่นหรือไง ใช้ไฟ ของยี่สิบสี่โวลต์มาใช้ สบายไป เปิดไม่เปิดที่อ่ะ มาแล้ว ปูดปูด โอเคเจอกัน พรุ่งนี้เช้าครับ